สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะมา อาทอดกฐินที่วัดเถรแก้วนะคะ กับกลุ่มทีมงานชแวบทัวร์นะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับการทอดกฐิน ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนอย่างหนึ่ง นิยมทำกันตั้งแต่วันแรมค่ำเดือน สิบเอ็ด ไปจนถึงกลางเดือน สิบสอง ไปกันเลยครับ ขึ้นรถทัวร์กันไปเลย วัดที่เรากำลังจะไปนี้ก็อยู่ที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เราเช่าเหมาลำไปสองลำครับ ระหว่างทางก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันครับ ก็มีกิจกรรมอะไรบ้างไปดูกันเลยอย่างสนุกสนานเลยครับ แล้วแล้วเราก็มาถึงวัดเถรแก้วครับ ซึ่งระยะทางก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่ากิโลครับ จากจังหวัดสตูลจนมาถึงวัดครับ ซึ่งวัดเถรแก้วเนี่ยตั้งอยู่ที่เลขที่ หกสิบแปด หมู่หนึ่ง บ้านเถรแก้ว ถนนพังพูด บ้านชาม ตำบลระวะ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา นับตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยสี่ ครับ ได้รับพระราชทานวิสุงคา วิสุงคามสีมา วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครับ ทางวัดก็มีการเปิดสอนพระปริยัติธรรมครับ โดยพระปลัดยงยุทธ ชิรธรรมธรรมโมนะครับ เจ้าคณะตำบลพังยางเป็นเจ้าอาวาส ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วครับ ก็มีทางชาวบ้านนะครับ มาต้อนรับกันเป็นอย่างสนุกสนานเลยครับ มีการร้องรำทำเพลง แล้วก็วงดนตรีกลองยาวครับ รับเรามโหรีโอ้โห น่าดูจริงๆครับ เราก็ ขอบคุณ ที่ให้เรามาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ครับ ไปดูครับความสนุกสนานเป็นอย่างไรบ้าง คำว่ากฐินนี่แปลว่าไม้สะดึง คือกรอบไม้ชนิดหนึ่งสำหรับขึงผ้าให้ตึง สะดวกแก่การเย็บในสมัยโบราณครับ เย็บผ้าต้องเอาไม้สะดึงมาขึงผ้าให้ตึงเสียก่อน แล้วจึงเย็บ เพราะช่างเย็บยังไม่มีความชำนาญเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ครับ และเครื่องมือในการเย็บก็ยังไม่เพียงพอเหมือนกับจากเย็บผ้าในปัจจุบัน การทำจีวรในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งเป็นสมัยโบราณที่ผ้ากฐินหนึ่งหรือแม้กระทั่งจีวรอันไม่ใช่ผ้ากฐิน ถ้าพระภิกษุทำเองนะครับ ก็จัดเป็นงานเอิกเกริกทีเดียว เช่นตำนานกล่าวไว้ว่า การเย็บจีวรนั้น พระเถรานุเถระต่างมาช่วยกันเป็นต้นว่าพระสารีบุตร พระมหาโมคคลานะ พระมหากัสสปะ แม้แต่พระบรมศาสดาก็เสด็จลงมาช่วย พระภิกษุสามเณรอื่นๆก็ช่วยขนขวายในการตัดเย็บจีวร อุบาสกอุบาสิกาก็จัดหาน้ำดื่มเป็นต้นมาถวายพระภิกษุสงฆ์มีองค์พระสัมมาสัมพุทธะเป็นประธาน โดยในนี้การเย็บจีวรแม้โดยธรรมดาก็เป็นการช่วยกันทำหลายผู้หลายองค์ ไม่เหมือนในปัจจุบันซึ่งมีจีวรสำเร็จรูปแล้ว การทอดกฐินในปัจจุบันถือว่าเป็นทานพิเศษกำหนดเวลาปีหนึ่งทอดถวายได้เพียงครั้งเดียวตามอัฏฐาอัฏฐาดีกาต่างๆพอกำหนดได้ว่าชนิดของกฐินมีสองลักษณะคือ จุลกฐินการทำจีวรพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบททุกฝ่ายต้องช่วยกันทำให้เสร็จภายในกำหนดหนึ่งวันทำฝ้ายปั่นกลอตัดเย็บย้อมทำให้เป็นขันได้ขนาดตามพระวินัยแล้วทอดถวายให้เสร็จในวันนั้น สอง มหากฐินคืออาศัยปัจจัยไทยทานบริฐานบริวารหรือเครื่องกฐินกำหนดมากไม่รีบด่วนเพื่อจะได้มีส่วนหนึ่งในการเป็นทุนบำรุงวัดคือการทำนวกรรมบ้างซ่อมแซมบูรณะของเก่าบ้างปัจจุบันนิยมเรียกกันว่ากฐินสามัคคี การทอดกฐินก็คือการนำผ้ากฐินไปวางต่อหน้าพระสงฆ์อย่างต่ำห้ารูปแล้วให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์ทั้งนั้นเป็นเอกฉันท์ให้เป็นผู้รับกฐินนั้น
รูป ขอเจริญพร ประธานองค์กฐิน คุณบุญสมและคุณอภิชัยชมเชย พร้อมด้วยคุณบางอ่อนศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ถือเป็นโอกาสดี
ไปทอดทำได้สองอย่าง อย่างหนึ่งคือการนำผ้ากฐิน ทานกับเครื่องบริวารที่ถวายไปตั้งไว้ณวัดที่จะทอดก่อน พอถึงวันกำหนดเจ้าภาพผู้เป็นเจ้าภาพของกฐินหรือพระ รับพระราชทานผ้ากฐินทานมาจึงพากันไปยังวัดเพื่อทำพิธีถวาย อีกอย่างหนึ่งก็คือทำตามคติที่ถือว่าการทอดกฐินเป็นการถวายทานพิเศษแก่พระภิกษุสงฆ์ที่ได้จำพรรษาครบไตรมาสนับว่าได้กุศลแรง
กระผมขอเจริญพรเชิญคุณพ่อบุญสม
จึงได้มีการฉลองกฐินก่อนนำไปวัดเป็นงานใหญ่
ชมเชยนะครับ ซึ่งเป็นประธานผู้จัดองค์กฐิน ครับก็ต้องกราบ
นาสักกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิพุท อารังสัมมา บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย
ระหังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆัง ทัตตาตาเวระมณี สิก นี้ครบแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรษา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะพึงจะกำหนดนับ ด้วยประการ ฉะนี้
การทำบุญเลี้ยงพระที่บ้านของผู้เป็นเจ้ากฐิน และเลี้ยงผู้คนเป็นมหรสพสมโภชและบางงานอาจมีการรวบรวมปัจจัยไปวัดถวายพระอีกด้วยเช่น ในกรณีกฐินสามัคคีพอถึงกำหนดวันทอดก็จะมีการแห่ เป็นกระบวนการในไปยังวัดที่จะมีการทอด
ภะคะวะโต
มีเครื่องบรรเลงมีเครื่องฟ้อนรำนำขบวนตามประเพณี
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
นายจินดาพิลมหลักบานหัวทินสองหมื่นหนึ่งพันบาทคุณโสติดาชนะสิทธิ์ปานเมกลี ประวัติถ้าเมกง่ายมาซ้ำเส้นเราจะบวกให้ต่อเดียว ออกไปเอาปีหน้า โอเค รวมกันทั้งหมดแล้วนะ ก็อย่างหนึ่งล้านเหมือนเดิมอ่ะเนี่ย กะกองเกตเราหมื่นนี่ นะครับเราหมื่นกับทำบุญเหมือนกันนะหนึ่งล้าน จบราคาเองเลยบอกหนึ่งแสนอย่างเดียว หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบห้าบาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบห้าบาทรวมทั้งหมดสี่สิบแปดผงสา ธุ ต่อไปอาจารย์จะได้ขอบคุณ
อีเประเตตคาเม อาเนเก
ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว เรื่องของการทำความดีนั้น ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริง เป็นสิ่งที่มีที่เป็นไปตามธรรมชาติ หรือตามสภาวะของมันเอง เมื่อประกอบเหตุดีก็ย่อมดีได้รับผลที่ดี ความดีไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าหรือใครกำหนดขึ้น แต่เป็นสิ่งธรรมชาติที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบหลักธรรมของความดีตามความเป็นจริง แล้วนำมาสอนหรือเปิดเผยให้ชาวโลกได้รับรู้ เพราะความดีทั้งส่วนเหตุและส่วนผลนั้น ไม่ว่าใครจะรู้หรือไม่ก็ตาม ก็ยังคงมีอยู่และเป็นตามสภาพของมันอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลง ดังที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในธรรม นิยามสูตร ขอสวัสดี และ รับบุญกันทุกท่านเถิด